ค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาดูครั้งที่สองของดาวใดเด่นในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้ากันนะคะค่ะก็ โชคดีกันแล้วนะวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะคะสองห้าเก้าเนี่ยนะในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะอาจารย์ให้ดูก่อนนะอันนี้คือปฏิทินดาวใดเด่นอาจารย์ทำไว้ให้แล้วจริงๆเนี่ยนะถ้าใครไม่บ่นว่าเลขเยอะเนี่ยก็ปีหน้าจะทำให้อีกนะเพราะจริงๆเนี่ยถึงจะตัวเล็กเนี่ยแต่สำคัญมากเลยอันเนี้ยนะคะและอาจารย์ก็ไม่ต้องมาทำอีกด้วย <laughs> นะเพราะจะขอกันทุกครั้งเลยนะอันนี้สำคัญนะคะคือความโดดเด่นของแต่ละราศีเพราะว่าคนที่เกิดราศีไหนเขาก็จะดูของเขาได้แหละแล้วก็เล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะวันนี้เราก็มาเริ่มที่ราศีเมษใครที่สั่งซื้อหนังสือดาวใดเด่นและยังไม่ได้รับทวงเลยนะที่ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด ห้า หก นี้นะคะ ค่อยๆเรียบเรียงเอานะคะค่ะก็ราศีเมษนะเราจับเลยราศีเมษเนี่ยนะห้าศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ แล้วก็แปดเก้านะแค่นี้เองนะคะราศีเมษนะอ่าราศีพฤษภนะคะ แปดเก้า เก้าศูนย์ แปดศูนย์ แล้วยังแปดห้านะคะแล้วก็ศูนย์ห้านะ ราศีต่อไปราศีมิถุนนะคะดาวเจ้าเรือนคือดาวพระพุธนะคะโดยที่ดาวพระพุธได้ตำแหน่งปราเกษตรก็จริงแต่ดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งยงยศนะคะ สุขธนูและมีงามตบะเกียรติเดโชชัยเลยนะระวังสามหกกับสี่หกให้ดีๆนะคะ ต่อไปราศีกรกฎนะคะแปดเก้า แปดศูนย์ เก้าศูนย์และระวังนะดาวเจ้าเรือนคือดาวพระจันทร์หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด สองเจ็ดนะคะที่เล็งอยู่ ต่อไปราศีสิงห์นะคะแปดเก้า ศูนย์ห้า แปดห้า เก้าห้านะคะเป้งๆเลยนะคะ ต่อไป ราศีกันนะคะดาวเจ้าเรือนคือดาวพระพุธนะดาวพระพุธกุมกับดาวพระอังคารและก็ดาวพระศุกร์สามสี่ สี่หก สามหกนะคะ ต่อไปราศีตุลนะคะดาวเจ้าเรือนคือดาวพระศุกร์นะคะดาวพระมฤตยูเล็งอยู่เลยนะคะแล้วดาวพระศุกร์กุมกับดาวพระพุธและก็ดาวพระอังคารศุกร์สามดังนี้จักเจริญยิ่งยศแหนเนี่ยดาวพระศุกร์เที่ยวนี้เด่นนะได้ทั้งดาวยงยศด้วยนะคะสุขธนูและมีงามตบาเกียรติเดโชชัยเนี่ยนะแล้ว ยังได้ดวงปฐมเกณฑ์อีกนะคะสุขสามดังนี้จักเจริญยิ่งยศแท้นะคะสามหก สี่หก ระวังหกเจ็ดไว้สักหน่อยหนึ่งนะคะต่อไปราศีพิจิกนะคะดาวการเงินสาม สี่ ห้าโดยมีดาวพระพฤหัสบดี สถิตอยู่เป็นสี่นะคะได้ดวงปฐมเกณฑ์เลยพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยระวังสาม ห้า สาม สี่ ห้า หกแล้วก็สี่ หกนะคะต่อไปราศีธนูหก เจ็ด ห้า เจ็ดและก็ห้า หกนะคะต่อไปราศีมังกร ห้า เจ็ด ห้า สอง ห้า หนึ่งนะคะ ต่อไปราศีกุม ห้า ศูนย์ ห้า แปด ห้า เก้านะคะต่อไปราศีสุดท้ายราศีมีนห้า ศูนย์เด่นชัดเลยนะคะห้า ศูนย์ สาม ห้า สี่ ห้านะแล้วก็ห้า หกนะคะจะสังเกตเห็นว่าเลขที่ซ้ำๆคือเลขหก แปด เก้าแล้วก็ศูนย์ ห้าแล้วก็เก้า ศูนย์นะแต่ถ้าจะกระโดดจริงๆเนี่ย หก ศูนย์ยังได้เลยนะคะศูนย์เนี่ยเป็นดาวในจุดจอมฟ้านะความดีอันที่หนึ่งนะได้ตำแหน่งมหาอุดด้วยนะคะแล้วกลุ่มลัคนาดวงเมืองดวงโลกด้วยนะคะแล้วดาวพระศุกร์เนี่ยได้ตำแหน่งดาวยงยศนะสถิตอยู่ในเรือนสุภาของดวงเมืองดวงโลกด้วยนะคะแล้วก็เป็นจุดปลายหอกของลัคนาราศีกรกฎด้วยนะก็ระวังระวังไว้นะคะค่ะก็คอยดูเอานะทั้งสิบสองราศีนะอาจารย์เขียนไว้ให้และในปฏิทินดาวใดเด่นด้วยนะคะซึ่งจะเขียนไว้เลยทั้งยี่สิบสี่งวดเลยนะคะค่อยๆไปแกะดูจริงๆเลขจะซ้ำๆกันนะดูเหมือนเยอะนะแต่ไม่เยอะหรอกนะคะค่อยๆดูเพราะการจัดดวงดาวที่เด่นเนี่ยจะจัดดวงดาวที่มีตำแหน่งนะพอดาวมีตำแหน่งก็จะโดดเด่นอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็ค่อยๆจับดูนะจับไม่ยากหรอกนะแต่ออกมาตรงไม่ตรงเนี่ยแม่มันยากจริงเลยนะคะค่ะก็ค่อยๆดูนะ อาจารย์ก็เน้นให้นี่แหละแปดเก้าศูนย์ห้านะคะค่อยๆสลับกันดูนะแปดเก้าก็กลุ่มกันอยู่นะแล้วก็รอมาเก้าศูนย์ แปดศูนย์แล้วก็ศูนย์ห้านะคะค่ะก็ใน วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะก็ขอให้ทุกๆท่านเนี่ยโชคดีร่ำรวยกันและก็ถูกรางวัลกันทุกๆท่านนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ